ฟังหูไว้หู ชาวเน็ตจับโป๊ะไอดอลหนุ่มวงดัง ออกเดทสไตลิสต์สาว เกิดกระแสข่าวลือว่าเวอร์นอนสมาชิกวงเซเว่นทีนกำลังออกเดทกับสไตลิสต์ของวงบอยแบนด์ Tomorrow X Together ซึ่งกำลังเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในชุมชนออนไลน์ต่างๆ ข่าวลือดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากโพสต์เรื่องราวในอินสตาแกรมที่ผ่านมานี้ได้รับความสนใจเมื่อมีคนเข้ามาถามว่าคุณมีความสัมพันธ์กับใครหรือไม่ โดยสไตลิสต์ตอบว่าใช่ สิ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษในภาพคือตุ๊กตาหมี แฟนๆ บางคนอ้างว่าตุ๊กตาหมีที่สไตลิสต์เป็นเจ้าของคือตุ๊กตาหมีตัวเดียวกับที่เคยเห็นเวอร์นอนอุ้มที่สนามบินนานาชาติอินชอนในปี 2022 บางคนสันนิษฐานว่าเวอร์นอนซื้อตุ๊กตาหมีเป็นของขวัญให้แฟนของเขาหลังจากไปเที่ยวอเมริกาสำหรับการทัวร์ของเซเว่นทีนนอกจากนี้ชาวเน็ตบางคนยังอ้างว่าเวอร์นอนและสไตลิสต์เป็นเจ้าของสินค้าคู่รักหลายอย่าง เช่น หมวกที่เข้าชุดกันหรือแหวนที่เข้าชุดกัน คนอื่นอ้างว่าน้องสาวของเวอร์นอนกำลังติดตามสไตลิสต์บนอินสตาแกรมทำให้เกิดข่าวลือดังกล่าวอีกด้วย เอาเป็นว่าเรื่องราวดังกล่าวจะจริงเท็จอย่างไร คงต้องรอให้ทางต้นสังกัดออกมาชี้แจงดีที่สุด